กลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่ บ้านทับสวาย จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางบัวผันทรพีสิงห์ เป็นประธานกลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่บ้านทับสวายค่ะ
กลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่ บ้านทับสวาย ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทับสวาย อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา
จุดเด่นคือลายมัดหมี่ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าพันคอ สีธรรมชาติ และผ้ามัดย้อม แล้วผ่านมพช ผ้าถุงลายมัดหมี่ได้ห้าดาว แล้วก็ผ้าคลุมไหล่ได้ห้าดาวค่ะ
บ้านทับสวาย เดิมมีการทอผ้ามานับตั้งแต่ปู่ย่าตายาย และถ่ายทอดสืบต่อกันเรื่อยมา จนกระทั่งถึงยุคการเติบโตของภาคอุตสาหกรรม ทำให้ชาวบ้านละทิ้งถิ่นฐานไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมต่างถิ่นกันหมด กระทั่งประมาณปี พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจ โรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ ขาดทุน และปิดโรงงาน ทำให้คนตกงานและกลับคืนถิ่นฐานตามภูมิลำเนา การทอผ้าไหมได้ถูกฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อเป็นรายได้พยุงความเป็นอยู่ แต่การทอผ้าไหมในขณะนั้น ใช้สีเคมีในการย้อม และแต่ละคนต่างทำต่างขาย ทำให้มีราคาผลิตภัณฑ์ที่ไม่แน่นอน จนในปี พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กลุ่มแม่บ้านในทับสวายจึงได้ประชุมเพื่อจัดตั้งกลุ่มสตรีทอผ้าไหมมัดหมี่ และได้นำวิธีการย้อมสีธรรมชาติจากภูมิปัญญาสมัยปู่ย่าตายาย มาถ่ายทอด และทอเป็นผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ ปัจจุบันการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และการเตรียมเส้นไหมของกลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่บ้านทับสวาย ออกแบบลายหมี่ ย้อมสี และทอเป็นผืนผ้า ซึ่งเป็นงานที่ละเอียดอ่อน ผ้าไหมมีความสวยงาม ลวดลายละเอียด มีเอกลักษณ์